แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 เราจะมาอัปเดตสรุปครบในคลิปนี้สำหรับวันหยุดนี้นะคะสำหรับโครงการคนละครึ่ง ในรัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีใครได้เท่าไหร่ เริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ มาเช็คเงื่อนไขเบื้องต้นกันในคลิปนี้นะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งในรัฐบาลของอนุทินชาญวีรกูล เชื่อว่าหลายท่านจับตามองกันอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้กันสักทีนะคะเคาะแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งรอบใหม่ โดยให้สูงสุดอยู่ที่ 2,400 บาท เตรียมเปิดลงทะเบียนในเดือนตุลาคมนี้ เพิ่มใช้จ่ายค่าสปาทำผมวินมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะคะ รัฐบาลเตรียมเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม 2568 โดยคาดว่าจะเริ่มให้ประชาชนใช้จ่ายได้ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปทำไมถึงต้องเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม เนื่องจากว่าคณะรัฐมนตรีของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีจะแถลงต่อรัฐสภาในวันที่ 29 และ 30 กันยายนนี้นะคะ ฉะนั้นโครงการนี้จะเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อแถลงต่อรัฐสภาเรียบร้อย และผ่านเข้าคณะรัฐมนตรีหรือครม.เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะโดยรายละเอียดโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 นะคะ ช่วงเวลาโครงการพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 รวม 2 เดือน จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ 33 ล้านคน กำหนดการนะคะก็คือเสนอเข้าครม.สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม 2568 เปิดลงทะเบียนนะคะกลางเดือนตุลาคม 2568 ประมาณ 7 วัน เริ่มใช้จ่ายคาดว่าตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป โดยโครงการจะแบ่งผู้ได้รับสิทธิ์ออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้านคน วงเงินรัฐจะเติมให้ 1,700 บาท เพิ่มเติมจากเดิมที่ได้รับ 300 บาทต่อเดือน รวมเป็น 2,000 บาท เงื่อนไขนะคะ เติมให้ครั้งเดียว และใช้จ่ายได้เต็มวงเงินไม่ใช่ระบบ 50 ต่อ 50 นะคะกลุ่มที่ 2 ประชาชนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี 9 ล้านคน วงเงินได้รับ 2,000 บาท เงื่อนไข ใช้จ่ายแบบ 50 ต่อ 50 รัฐช่วยจ่ายสูงสุดไม่เกิน 200 บาทต่อวัน เท่ากับว่าใช้จ่ายได้สูงสุด 400 บาทต่อวัน โดยประชาชนจ่ายเอง 200 บาท ผู้รับสิทธิ์ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป 3 กลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบภาษี 11 ล้านคน วงเงินที่ได้รับ 2,400 บาท ให้มากกว่ากลุ่มอื่นเนื่องจากเป็นผู้เสียภาษีนะคะเงื่อนไขใช้จ่ายแบบ 50 ต่อ 50 รัฐช่วยจ่ายสูงสุดไม่เกิน 200 บาทต่อวัน ผู้รับสิทธิ์ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป หลักการใช้จ่ายสำหรับกลุ่มที่ 2 และ 3 นะคะ หากใช้จ่ายไม่ถึงยอดสูงสุดในแต่ละวันสามารถเก็บเงิน สามารถเก็บยอดเงินที่รัฐสนับสนุนไว้ใช้ในวันอื่น ได้จนกว่าจะหมดโครงการภายในระยะเวลา 2 เดือน สินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการนะคะ สินค้าที่เข้าร่วม สินค้าอุปโภคบริโภค อาหารเครื่องดื่มของใช้ทั่วไป บริการที่เข้าร่วมเพิ่มเติมนะคะ ค่าโดยสารวินมอเตอร์ไซค์และแท็กซี่ นวดสปา นวดเท้า ทำผมทำเล็บเสริมสวย สินค้าที่ไม่เข้าร่วมเหมือนเดิมนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ หนังสือ ที่มาของงบประมาณนะคะ ใช้งบประมาณปี 2568 ที่เหลืออยู่ประมาณ 60,000 ล้านบาท ใช้งบประมาณปี 2569 มาเพิ่มเติมอีกประมาณ 25,000 ล้านบาท สรุปมาให้แล้วนะคะ สำหรับวันหยุดนี้กับโครงการคนละครึ่ง ใครได้เท่าไหร่ เริ่มใช้เมื่อไหร่ เช็คเงื่อนไข สินค้าต้องห้าม และสินค้าที่สามารถซื้อได้ในคลิปนี้นะคะ อัปเดตเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568